ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ต้นห่อเงินห่อทองครับ ผมเคยทำคลิปนะครับ ต้นห่อทองไว้นะครับ แต่ว่าห่อเงินนี่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ วันนี้ก็เอามาทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวแรกที่ผมเอามาวันนั้นคือเจ้าห่อเนี่ยครับห่อทองครับ ตัวนี้จะเป็นด่างเหลืองนะครับ ถึงได้ชื่อว่าห่อทองครับ แต่ที่ผมจะพามาดูวันนี้ครับอีกต้นครับ ห่อเงินครับเห็นไหมครับ เขาจะด่างออกขาวนะครับ เห็นไหมครับเขาจะห่อนะครับ ตัวนี้เป็นตระกูลแคระนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ มันวิ่งหาแสงครับมันเอ็นครับ ผมไว้ในร่มนะครับ แต่ว่าแสงไม่พอนะครับ มันก็เลยเอ็นนะครับ วิ่งหาแสงนะครับ แต่ว่าพวกนี้คือ มันไม่ค่อยชอบแสง จ้าเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ใต้แสลมครับดีแล้ว แต่วันนี้ผมเอาไว้ใต้โต๊ะครับ มันเลยวิ่งหาแสงครับ ไม่ได้ดูมันครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่ไว้ก่อนนะครับ นะครับ มันเริ่มแตกต้นเล็กๆครับเห็นไหมครับต้นเล็กๆ เห็นไหมครับเขาจะออกขาวครับตัวนี้ครับ ที่จริงใบเขาจะห่อประมาณนี้นะครับ ถ้าได้แสงพอๆกันนะครับ ที่จริงเขาจะห่อประมาณนี้นะครับ ถึงจะสวยนะครับ ห่อเหมือนต้นนี้ครับ จะสวยใบเขาจะแปลกครับ มันก็ห่อทองครับ แต่ต้นนี้คือมันอยู่ในร่มเกินครับ มันเลยกางออกครับ เห็นไหมครับ มันกางออก มีต้นนี้สีเหลืองก็อยากมีสีขาวครับมีให้ครบเขานะครับเขาจะมีสายพันธุ์โตอีกนะครับ ห่อเงินห่อทองเขาจะมี ต้นโตอีกนะครับ ตามปกตินะครับ เหมือนต้นบอนทั่วไปครับ แต่ที่ผมนำมาโชว์นี่เป็นสายพันธุ์แคระครับ บางทีนี่เขาจะขยายพันธุ์โดยการใช้ไหลนะครับเขาจะมีไหลยาวออกมานะครับ ถ้าเราแบบนี้เราก็ใช้หน่อก็ได้นะครับ มีทั้งหน่อมีทั้งไหลนะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ พวกนี้จะเลี้ยงง่ายนะครับ แต่เขาก็ชอบน้ำหน่อยนะครับ ชอบชื้นนะครับ แต่น้ำห้ามขังนะครับ น้ำเขาห้ามขัง เห็นไหมครับสวยๆครับใบเขาครับห่อสวยๆครับ ลายชัดๆครับลายขาวครับเจ้าห่อเงินครับ บางคนเขาเรียกในต้นเดียวกันว่าห่อเงินห่อทองครับที่จริงเขาแยกกันนะครับสีเหลืองเขาบอกห่อทองสีขาวเขาเรียกว่าห่อเงินนะครับ เหมือนกับลูกแฝดครับหน้าเหมือนกันเขาเลยเรียกให้มันทั้งสองชื่อครับจะเรียกชื่อใดก็กลัวผิดนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ที่จริงนี้ต้องเรียกแยกนะครับ นี่ครับ ต้นเขาจะเล็กครับความสูงก็ประมาณ 6-7 นิ้วครับ สามารถเลี้ยงไว้ในโต๊ะที่ทำงานพวกนี้ครับไม่ต้องการพื้นที่เยอะนะครับ มีไว้สัก2ต้นครับแบบนี้ครับต้นละสีครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ นะครับต้นครับ ข้าง บนใบเขาก็ด่างครับใต้ใบเขาก็ด่างนะครับ เป็นต้นไม้ใบแปลกที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งนะครับ การปลูกผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวรองนะครับ แล้วก็ แต่ละเดือนผมก็จะใช้ปุ๋ยสูตร15นะครับให้เขานะครับ อย่าให้เยอะนะครับต้นหนึ่งก็ ไม่เกิน4 เมตรนะครับกระถางเขาเล็กครับเดี๋ยวไม่นั้นเขาจะเน่านะครับให้ปุ๋ยเขาเยอะครับ สักเดือนหนึ่งก็ให้เขาทีนึงครับ4 เมตร4 เมตรนะครับ ต้นไม้แปลกครับแต่ก็หาง่ายนะครับ แต่ผมเห็นตามสวนมีแต่ไซส์ใหญ่ไซส์ปกติอะครับเหมือนต้นบอนนะครับ ต้นนี้ก็จะหายากหน่อยครับ ต้องหาซื้อในกลุ่มนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะแยกได้แล้วครับแต่ผมยังไม่ได้แยกครับแยกได้ 3-4 ต้นพวกนี้ครับ ตัวนี้ก็เริ่มให้หน่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับเริ่มให้หน่อแล้วครับ แต่เราก็ปลูกไว้ให้ไปกอครับจะได้สวยๆครับไม่อยากจะแยกมันนะครับ แต่ผมเป็นนิสัยเสียครับคือถ้าอยู่บ้านแล้วต้นไม้จะไม่สวยครับจะชอบแยกครับ อยากมีต้นก็ให้มันมี2ต้น3ต้น4ต้นพวกนี้ครับต้นไม้เลยไม่สวยสักทีครับ ไม่รู้ใครๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ นะครับอยู่ว่างๆก็มาจับเล่นดูนั่นดูนี่ของต้นไม้ครับ ว่างๆนี่คือ วันว่างๆของผมนะครับถ้าผมจะอยู่กับต้นไม้นะครับก็จะมาดูต้นไม้แบบนี้ครับ อยากได้ต้นไหนก็หาต้นนั้นมาปลูกครับบ้านผมส่วนมากผมจะชอบ ทุกต้นนะครับเพราะผมหามาปลูกครับ ไม่มีต้นไหนที่ไม่ชอบนะครับ บางทีก็ได้ฟรีมาครับขอเขาบ้างครับ แต่ส่วนมากจะซื้อมากกว่าครับ เห็นไหมครับ ฟอร์มเขาก็สวยครับ ถ้าไม่คิดว่าเขาวิ่งหาแสงเขาเอียงก็สวยไปอีกแบบนึงครับก็น่ารักไปอีกแบบนึงเวลาตั้งครับตั้งโต๊ะ เจ้าห่อเงินครับต้นนี้ครับ ดูใกล้ๆครับก็สวยไปอีกแบบนึงครับ อย่าเขาเอาไปตากแดดเยอะนะครับไม่งั้นใบเขาก็จะไหม้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นโปรดมากเลยครับใบเขาครับ ไม่ยอมกลางเลยนะครับต้นห่อนี่ห่อจริงๆเลยนะครับต้นนี้ครับ ห่อหน้าตาแปลกๆนะครับ ตัวนี้ก้านเขาจะขาวเขียวนะครับ เขียวอ่อนๆออกขาวเนี่ยครับ ถ้าเป็นผักก็น่ากินนะครับต้นนี้ครับ นี่คือเจ้าห่อทองนะครับ ส่วนก้านต้นนี้จะอมชมพูนะครับออกแดงๆนะครับ ความสูงก็จะพอๆกันนะครับ นะครับ แต่ก็ชอบทั้งสองต้นนะครับ มันอยู่ความแตกต่างมาอยู่ตรงสีเฉยๆครับต้นนี้ครับ รูปทรงเขาสวยเหมือนมีศิลปะนะครับ อ่อนช้อยครับ หรือบางทีเราอาจจะเลี้ยงแบบนี้ก็ได้นะครับเอาไว้ใน ที่ร่มๆหน่อยครับให้เขาหาแสงครับเขาจะได้แบบ โย นิดๆนะครับลำต้นเอียงนิดๆครับจะได้สวยๆครับ ถ้าเราเอาไว้ในที่โต๊ะทำงานก็อาทิตย์หนึ่งก็ควรจะเอามาตากแดดสักตอนเช้านะครับ น่าจะสักครึ่งวันนะครับ อาทิตย์ละครึ่งวันนะครับ น่าจะได้อยู่ครับ แต่ว่าแสงลำไรเขาก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ให้เขามาตากแดดสักนิดนึงครับ ไม่ใช่ว่าแดดร้อนนะครับ แดดตอนเช้านะครับ สวยคนละแบบครับ เรียกต้นใดต้นหนึ่งก็ตัดสินใจยากอยู่นะครับ ไม่ต้องเรียกครับ ก็เอาทั้งสองต้นเลยครับ เห็นไหมครับ ส่งต้นสวยๆไว้ที่เดียวกัน เอ็นไปหมดเลยนะครับ เอ็นเอียงไปหมดครับ ไม่ตรงเลยนะครับ ครับ จัดเล่นสวยๆ ตั้งไว้สวยๆครับ ดูทุกมุมครับ 380 องศาครับ ครับ คลิปนี้เราก็มาดูเจ้าห่อเงินห่อทองของผมนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ